ปรึ้มปรึ้มไม่ได้แล้ว โอเค วันนี้จะไปกินหมูกระทะ หมูกระทะ มันมีร้านเปิดใหม่ด้วยแฮะ ยิบชิบ อ้าวว่าไง ว่าไงมะลิ ไปกันเลยไหม ไปกันเลยอยู่แล้ว ชิบ ขึ้นรถแล้วก็ไปกันเลย เย้ ไปกันได้เลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เย็นมากเลย เย็นใกล้ตอนกลางคืนอยู่แล้วเนี่ย จริงด้วย ตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้แล้ว เค ถึงแล้วร้านหมูกระทะสุดอร่อย
1박에 10만 원이면 충분해요. 포함 15만 원, 그 이상은 절대 안 돼요. 아무리 관광지라고 해도 그 정도 저녁은 5만 원만 받으셔도 충분하실 거고 자전거 투어는 보통
ไปกินกันเลย
그럼 총 32만 원인데 옷까지 빌려주셨으니까 총 35만 원 드릴게요.
จึ๊บ
돈 많으면 바가지 씌워도 돼요?
สวัสดีค่ะ มาจองโต๊ะที่เท่าไหร่แล้วอ่ะจำได้ไหมโต๊ะที่2ค่ะ โอเคครับเชิญนั่งได้เลยครับ ไปกันเลย โต๊ะนี้ แป๊บหนึ่งอย่าเตรียมอาหารก่อน โห วันนี้ก็น่ากินไม่น้อยนะถึงนี่ ก็ใช่อยู่แล้วร้านหมูกระทะนี่ดีมากเลย จริงเหรอเนี่ย โอเค มากินกันแล้ว
그깟 돈 그냥 내면 되지 뭐하러 또 이래.
뭐 살 때 얼마냐고 물어본 적 없죠?
그걸 왜 물어 봐?
เหมือนว่าโหมด UI จะไม่ได้แล้วนะเนี่ย
이 가격이 터무니없 는지
แป๊บนะทุกคน ทำไมโหมด UI ไม่เห็น
우리 할머니가 돈 빌려주지 말라 했 어요.
อ้าวกินไม่ได้เฉย
아니 뻔히 바가지 씌우지
ฮะ ทำไมกินไม่ได้
나쁜 거잖아요. 돈은 정직하게 벌어요.
왜?
왜냐뇨? 안 그러면 창피하잖아요, 나한테.
อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่ๆ อร่อยมากเลย ว่าแต่นะ ตอนที่เราขับรถผ่านไปอ่ะ ตรงยูมาร์ทมันมีงานตลาดด้วย เราไปกันไหมล่ะ แบบนี้ก็ได้สิ เพราะว่าฉันกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกันเร็ว เคค่ะจ่ายตังโอเคครับผม เย้ ไปลุยตลาดเลย เหมือนว่าตลาดที่นี่จะแบบเป็นตลาดประจำปีงั้นหรือ ใช่ แต่ทำไมเขาไม่ระบุอันนั้นเลยล่ะ ไม่ระบุชื่อ เออ นั่นน่ะสิ
그치?